ขอกล่าว <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะเฮ้ยแกะ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า โอ้มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาใช้ขวานดีกว่า ใช้ขวานตีค่ะ ใช้ขวานตี กลอง เราจะไม่ค่อยเอาของจากกล่องนะคะ เพราะว่ากลัวตาย กลัวตาย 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 ไม่ใช่ละ เอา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  ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตายซะ แกะบ้า โอเค แกะดอกไม้ฉันก็ดีละ เออเนาะแล้วทำไมเรา หิวนี่วะ ทำบันไดดิ หนึ่งสอง น่าจะได้อันหนึ่งอะเฮ้ยไม่เอา เอามาอีกนิดนึง จะได้สองอัน ความจริงอันเดียวก็ได้แล้วนะ โอ้ย สอง สาม สอง สาม สี่ โอเค ทำท็อตก่อนเนาะ สี่ เอาสักห้าเนาะ พอละ เอาลงไปอีกดีกว่า คือจะทำให้บันไดมันหมดอะ ตอนนี้มีหินเท่าไหร่ มีหิน10อัน โต๊ะครับอยู่ด้านบน เอ้ย เออเนาะ เดี๋ยว รู้ละ รู้ละ บรรลุ ทำไมเราไม่นี่ หนึ่ง โอ้ย สอง สาม นี่มันจะได้เอื้อมถึงโต๊ะครับ เนี่ย ได้แล้ว ก็ทำเตาเผา ฝากก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันยังไม่เจริญอ่ะ เฮ้ย เออ เดี๋ยว เอาไม้อะไรดีอะไม้นี้แล้วกัน เราไม่ค่อยสร้างอะไร โอเคค่ะ ขึ้นไปก่อน บ้านของเรา จะเรียกมันว่าบ้านป่ะเนี่ย มียอดอะไรก็ไม่รู้หนึ่งอัน หรือเราจะ <laughs> อย่า เดี๋ยวนะ โอ้ยคลิปยาววะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อน ไม่ไหวจริงๆ ตัดคลิปตอนทำไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเนาะ ไหน โอเคค่ะ กลับมาละ เฮ้ยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเหมืองค่ะ ลงไปยังไม่ได้เก็บของเลย ได้โคมาด้วยค่ะ 21 อัน หมดยังเนี่ย โอ้ลืมไปนะคะ นี่คืนที่2เลยนี่เว แป๊บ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 เดี๋ยวมา โอเค มาแล้ว นี่ก็เป็นคืนที่2แล้วใช่ไหม ก็ต้องมี monster แล้ว เดี๋ยว part นี้ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวไปตัดไม้ดีกว่า เนาะ ไปปลูกด้วย อันนี้เอาไปปลูก ตรงนี้แหละ บ้านเราไม่กินพื้นที่ค่ะ แต่กินพื้นที่ข้างล่างสูงนะ เยอะเลยแหละ มา ถ้ามีใครนะคะ ถามว่าพลอยไม่พูดคำหยาบใช่ไหมคะ ค่ะอยู่คนเดียวพลอยไม่พูดนะคะ แต่ถ้าอยู่หลายคนเมื่อไหร่พลอยพูดแน่นอนค่ะ มันทนไม่ไหวไง หรือบางคนก็ไม่ได้ถามนะ ก็ขอตอบไว้ก่อนเลยนะ ไม่มีนะเคสเกมแบบคนไหนหรอกที่จะแบบ ไม่เคยพูดคำหยาบแม้แต่คำหนึ่งอะ จริงอะล่ะ แต่ไม่รู้นะพี่กิบบุรินี่เคยพูดหรือเปล่า แต่แค่นี้แหละเนาะ <laughs> ตัดมาเยอะแยะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นถามว่าเป็นบล็อกอะไรนะคะ บล็อกบันไดค่ะ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ จำได้ว่าใส่แต่เต่าโอ้ตาย เอาไป เราไปขุด ไหม คือพันนี้ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆเนี่ย จริงด้วย เดี๋ยวทำฟาร์มดีกว่า ดีไหม หรือไม่ดี แป๊บนึงนะคะ อะไรก็ไม่รู้ขึ้นลกเต็มไปหมดเลย อะไรอะ แป๊บนึง ช่างมันนะคะ โอ้ย part นี้ ไป จบคลิป บาย จุ๊บจุ๊บ